เรียบร้อยแล้วครับลองขี่ได้ครับ
ลองดิ
อ่า
ลองนั่งให้ลุงดูซิเดี๋ยวลุงถ่ายให้ดู
เอา
เอา
โอเคไหม
ขาตั้งขึ้นคอยขา
เคยขี่ยังครับผมอันนี้
เลยแล้ว
ลองดูครับผมโอเค
อ๋อ
เอาขาตั้งขึ้นก่อน
ไหม ขาตั้งขึ้นหลุมครับ
เบาๆนะเบาๆนะ
เบาๆก่อนเดี๋ยวลุงถ่ายตามหลัง โอ้แรงเหมือนกันนะ โอเคเอาวกกลับมาเลย เอาวกกลับมา <laughs> โอเค ครับผมสวัสดีนะครับ FC ทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ที่สนามหลวง2นะครับบังเอิญมาเจอร้าน ปอปอนะครับตัวนี้นะครับเป็นรู้สึกเขาจะขายพวก ประมาณเหมือนของเล่นรถบังคับอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วที่แน่ๆก็มีรถจักรยานนะครับแล้วก็สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับผม ที่นี้ก็มีขายนะครับ ตลาดธนบุรีสนามหลวง2นะครับผมดูราคาแล้วก็ ราคาไม่หนักหนานะครับ
เอาแบตกี่ลูกครับผม
โอเคครับ
ดับนะ
มีลูกค้ามาพอดีนะครับเดี๋ยวให้ดูราคานิดนึง เดี๋ยวต้องรอเจ้าของร้านนิดนึงนะครับพอดีผมมาเห็น เยอะมากนะครับตรงนี้สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับผมรู้สึกจะเป็นอย่างนั้นนะ ราคาเริ่มต้น 3,300 นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับน่าจะเป็น ระบบ สายพานนะครับ เป็นโครงอลูมิเนียมนะครับผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวต้องถามเขาอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นโครงเหล็กนะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็นแบตแห้งนะครับผมตัวนั้นน่าจะเป็นแบต
ตัวไหนดิ
อ๋อครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเดี๋ยวมืดนิดนึง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมร้านนี้จำหน่ายจักรยานสกูตเตอร์ไฟฟ้าเยอะไหมครับ
ก็ที่นี่ก็จำหน่าย เยอะครับทั้งจำหน่ายขายปลีกและขายส่งครับผม
ครับผมแล้วก็มีอะไหล่พวกอะไหล่ไหมครับหมายถึง
อะไรมีสำรองทุกชิ้นครับผม
อ๋อครับดีเลยนะครับ <laughs> พอดีผมไปทำหลายที่ครับคือส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้มาทำที่สนามหลวง2เท่าไหร่นะครับ
ครับผม
อันนี้เปิดทุกวันไหมครับ
เราจะทางร้านเราจะเปิดทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์เปิดทุกวันจะหยุดทุกวันพุธครับผม
อ๋อครับผมก็คือพูดง่ายๆมามีปัญหาอะไรก็มาที่นี่ได้นะครับ
ครับผมที่นี่รับดูแลหลังการขายครับผมทั้งจำหน่ายแล้วก็ดูแลหลังการขายด้วยนะครับมีประกันให้ลูกค้านะครับ
ครับผม อืม อ๋อมีประกันนะครับ
ใช่ครับเข้ามาจะถ้าเป็นลูกค้าของทางร้านเข้ามารับบริการจะไม่มีค่าแรงนะครับผมเรามีลูกค้าเสียหายอะไรก็เข้ามาได้ตลอดครับ
อืม อ๋อครับผม โอเคครับโอ้โหดีดีมากเลยครับราคาเริ่มต้นยังไงครับผมราคา
ครับ ครับผมราคาเริ่มต้นที่ เป็นสกูตเตอร์เล็กนะครับผม
ตัวนี้นะครับผม
ครับผม
ก็ราคาตามนี้เลยนะครับ
ราคาตามนี้ครับผมราคาตามนี้ก่อนครับผม
โอ้โหแบ ตสองก้อนนะครับผม
แบต2ก้อนใช่ครับ
ครับผมเป็นแบตลิเธียมหรือแบตยังไงครับ
เป็นเขาเรียก
แบต
แบต กดตะกั่ว
อ๋อมันมี
แบตกดตะกั่วครับ
หลายแบบไงคือไปทำหลายที่แล้วเขาบอกมาแบบนี้
ครับผม
<laughs> โอเคครับอันนี้ก็คือราคาเริ่มต้นนะครับ 3,300นะครับ
ครับ ครับผม
การทำงานคือยังไงครับตัวนี้
ก็จะมีคันเร่งเร่งเบาได้ตามมือนะครับผมเร่งเบาได้ตามมืออันนี้คือคันเร่ง
ครับผม ก็คือใช้ได้กับตัวนี้นะครับ
ใช่ครับคันเร่งเร่งเบาได้ตามมือครับมี
หยุด
หน้าปัดแสดงพลังงานของแบตเตอรี่
อ๋ออันนี้คือ
นะครับ ผมเลย
พูดง่ายๆแสดงสถานะแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ
แสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับมีไฟหน้าครับผม
ครับผมก็มี
มีไฟเลี้ยวนะครับผมอันนี้เป็นกุญแจเรายังไม่ได้ออกมาให้ลูกค้าสมมติว่า
อ๋อครับครับ
นะครับผมเราจะมีกุญแจ
เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ ครับมีกุญแจให้นะครับผม
ครับผมกล่องไหน
โอ้กุญแจลายดอกเลยนะ
<laughs> ครับผม
<laughs>
ลายหน้าปัดก็จะแสดงสถานะของแบตเตอรี่
อ๋ออย่างนี้ครับผม
ครับ ครับผม
อันนี้นะครับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับอันนี้มีไฟเลี้ยวให้นะครับผม
ครับผม อ๋อมีโอ้โห
มีไฟเลี้ยว
เรียกว่าครบดีกว่านะ
ครับ
มีไฟเลี้ยวไฟ <laughs> แล้วการวิ่งก็ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับผมอัตราการเร่งก็อยู่ประมาณสัก 25-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม
อืมนะครับ
ในน้ำหนักต้องบอกด้วยนะครับว่าน้ำหนักของเด็กๆซึ่งไม่เกิน30โล
อืมไม่ใช่ว่าจะตัวใหญ่ตัวอ้วนขึ้นได้นะครับ
นะครับ ใช่ครับผม <laughs> ยิ่งหนักก็จะยิ่งช้าลงครับผมอย่างไซส์อย่างผมขึ้นไปขี่ก็จะ
<laughs> อ๋อ อืม
ค่อยๆไป
อันนี้ต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับว่าตามน้ำหนักข
ครับผม ใช่
องคนนะครับ
ครับแต่ส่วนใหญ่ร้านค้าจะบอกว่ารับน้ำหนักได้เท่าไหร่100 โลก็ขึ้นได้ครับ
อืม ครับผม <laughs> แต่ว่าอาจจะช้านิดนึงนะแล้ว100
<laughs>
โลอ่ะ <laughs> โอ้โหมีให้เลือกหลายสีหลายไซส์
ครับผม อันนี้ก็อย่างนี้ก็ลูกค้าเข้ามาเลือกซื้อตรวจสอบดูอันไหนถูกใจก็
ครับผม อืมครับผม
เดี๋ยวเราก็จะไป QC ให้
ครับผมอันนี้ดีมากเลยนะครับ คือมีบริการพูดง่ายๆมีบริการแบบอย่างดีนะครับ แล้วล้อตัวนี้ก็คือล้อยังไงเฮียล้อ
ล้อเป็นล้อเติมลมขนาด8นิ้วครับ
อ๋อครับผมล้อเติม
ถ้ารั่วมี2กรณีครับผมคือ
<laughs>
1ปะได้แบบจักรยานถ้าในเคสสุดๆเลยก็เปลี่ยนครับผมแล้วก็มีบริการเปลี่ยนให้ครับผมลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ร้าน
อ๋อ อื เรียกว่า เดี๋ยวเฮียดูด้านหลังนิดนึงนะครับมีอะไรบ้างครับแนะนำนิดหน่อย
ครับผม ครับผม ก็ต่อไปก็จะเป็น
นอกจากตัวเล็กแล้วนะครับตัวเล็ก
นอกจากตัวเล็กแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นรุ่นเขาเรียกรุ่นโครงเหล็กนะครับตัว
อันนี้โครงเหล็กนะครับน่าจะรับน้ำหนักได้เยอะกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผมด้านนี้จะมีโช้คหน้าล้อจะเป็น10นิ้วนะครับโครงเหล็กล้อ10นิ้วมีโช้คหน้า
โอ้ ครับผม อ๋อมีคือ
มีโช้คหลังครับผม
เรียกว่าครบดีกว่า
ครับผมรุ่นนี้จะมีข้อดีของในรุ่นก็คือเป็นมอเตอร์แบบไม่ใช้สายพานนะครับเป็นมอเตอร์ในตัวเรียกมอเตอร์ดุลล้อหรือมอเตอร์ฮับนะครับ
อ๋อ อืม
รุ่นนี้จะมาไม่มีการสึกหรอของตัวมอเตอร์ครับอายุการใช้งานจะคงทน
ครับผม จะทนคงทนกว่านะครับเดี๋ยวผมดูราคานิดนึงนะครับ
ครับ ครับผมได้ครับ
ตัวนี้นะครับ5,200 บาทนะครับก็ถือว่าไม่หนักหนานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ
ครับ
แบตสามก้อนเหรอครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นรุ่นแบต3ก้อนครับผมเป็นรุ่นแบต3ก้อน
อ๋อก็เป็นแบตแห้งเหมือนกันนะ
เป็นแบตแห้งเช่นกันครับผม
อ๋อครับผมแต่ข้อดีก็คือเป็นโครงเหล็กนะครับ
โครงเหล็กครับ
เหมาะเลยสำหรับจ่ายตลาดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ นี่นะครับก็คือ
มีสีสันสวยงาม
มีสีสันให้เลือกมากมาย รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้
ครับผมตัวนี้น้ำหนักที่ใช้ขับขี่จริงๆก็คืออยู่ประมาณสัก50-60 โล
โอ้
หลังจากนั้นครับประสิทธิภาพก็จะลดลงตามน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น
อืมครับผมครับครับโอเคครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ตัวรุ่นต่อมา
รุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกัน
อ๋ออันนี้รุ่นเดียวกันนะคือแถบนี้รุ่นเดียวกันนะครับ
รุ่นเดียวกันแต่เรา จำนวนค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะเป็นรุ่นที
เออ่
ค่อนข้างจะได้รับความนิยมค่อนข้างจะสูง
ครับผมก็คือลองจากรุ่นนี้นะ
ใช่ครับ
ลองจากรุ่นนี้ แต่รุ่นนี้ก็เห็นเขาใช้เยอะกันเยอะมากนะ
ครับใช้เยอะครับผมรุ่นนี้เด็กๆชอบครับ
คือรุ่น
ลายการ์ตูนสวยงาม
ลายการ์ตูนลายแบบสวยงามแล้วราคาก็เบาๆนะครับ
เด็กๆ สีสัน ราคาเบาๆครับผม
ครับผมแล้วอย่างรุ่นอื่นมีไหมเนี่ยหมายถึง
รุ่นอื่นตอนนี้เรายังไม่ได้จำหน่ายครับผม
อืมครับผมคือ
ครับแต่เราลักษณะคือเข้ามาที่เพจของร้าน
เออ
สามารถสั่งได้ครับผม
เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าคลิปแล้วกันนะครับ
ได้ครับผม
เดี๋ยวยังไงก็ต้องขอคือจริงๆแล้วก็จะเป็นประมาณว่ามีรถบังคับอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
มี คอปเตอร์เป็นประมาณของเล่นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผม
ก็รับ service รับซ่อมอะไรทุกอย่างนะครับ
ใช่ครับแนะนำถ้าลูกค้าจะเข้ารับบริการให้แนะนำว่าให้เข้าจันทร์ถึงศุกร์ดีกว่าครับถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ลูกค้าจะค่อนข้างจะหนาแน่นนิดนึง
อืม โอ้ครับผมครับ
หนาแน่นนิดนึงก็คือจะดูแลได้ไม่ค่อยทั่วถึงนะครับ
ครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ทางเขตทวีวัฒนานะครับทางนี้นะครับผมก็
ใช่ครับผม
หลายที่ครับผมไปรีวิวหลายที่นะครับแต่ว่าที่นี่ก็ถือว่า เป็นร้านขายส่งแล้วก็ ขายปลีกด้วยนะครับ
เดี๋ยวพี่เชิญ
แล้วราคาก็ไม่หนักหนานะครับสำหรับ
ได้แล้ว
ลูกค้าเดี๋ยว ให้เขามา service ให้ดิว่าเป็นยังไง ก็ ขอเชิญนะครับ ที่ตลาดธนบุรีสนามหลวง2นะครับอยู่ใกล้ประตูอีพอดีนะครับตัวนี้
ครับ
อันนี้ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ
ปล่อยลมออกมันเอาลมใหม่เข้าไปไม่ได้มัน ไม่นั่นกัน ต้องปล่อยลมออกปุ๊บเข้าไป
อ๋ออันนี้คือ อ๋อพอซื้อมาเสร็จแล้วเราก็จะมา test ใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
อันนี้ทำการ QC ครับผม
อ๋อ
ทำการ QC ให้ลูกค้าก่อน
ครับผม เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกัน
เราก็จะมาเช็คระบบต่างๆนะครับว่าทุกตัวในตัวรถเนี่ยทำงานปกติไหมเช็คลมยางเช็คระบบเบรก
อืม อ๋อ อืมอ๋อ
ไฟเลี้ยว
อ๋ออันนี้คือไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วปล่อยไปเลยนะ
<laughs>
<laughs> อันนี้คือการดูแลนะครับก็คือ
ก็ฝากร้านค้าหลายๆร้านนะครับช่วย
ครับ
เวลาเราขายอ่ะเราได้เงินเขาแล้วก็ช่วยดูแลเขาด้วย
อ๋อ อ๋อครับผม
นะครับผมอย่าปล่อยเขา
ก็พูดง่ายๆดูแลผู้บริโภคด้วยนะ
ใช่ครับผม
โอ้โหดีดีเลยดีดีมากเลยครับนี่ก็อันนี้คือการบริการนะครับ
ครับผม
พอลูกค้าซื้อปุ๊บนะครับก็ต้องมีการแบบ test ของก่อนนะครับว่า ใช้งานใช้อะไรได้ดีขนาดไหนนะครับ3,300 บาทนะครับตัวนี้ อันนี้ทดลอง อ๋อนี่ไฟเลี้ยวนะครับมีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ ตัวนี้ชาร์จไฟนานไหมครับเฮียหมายถึง
ก็ ถ้าแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ 30% ของตัวแบตเตอรี่จะใช้เวลาในการชาร์จ 4-6 ชั่วโมงครับผม
อ๋อครับผมอัน
ขึ้นอยู่กับว่าความเร็วในการชาร์จระดับไหนเท่านั้นเองครับผม
อ๋อครับผมครับ
ครับแล้วก็ทดสอบคันเร่งครับ
อ๋อ
ล้อหมุนปกติไหมมีเสียงก๊อกแก๊กไหม
ครับ อืม
ครับผม ครับแล้วก็ เราไม่มีตัววัดลมยางเราก็ตรวจเช็คว่าลมยางอ่อนไหม
อ๋อนี่นะ
เดี๋ยวลูกค้าออกไปแล้วจะเกิดปัญหาได้ครับ เช็คลมยางหน้าหลัง นะครับลมยางหน้าหลัง
ครับ
ไฟหน้าติดไหม
โอเคนะครับโอ้อันนี้
ไฟหน้าติดไหมอันนี้ก็ถือว่าปกติ
ถือว่าปกตินะครับอันนี้
ครับผมแต่จริงๆจริงๆก่อนเราทำการประกอบเนี่ยเราได้ QC ครั้งนึงก่อนแล้ว
อ๋อก็คือก่อนที่จะประกอบก็คือ QC ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ
ครับผมแล้วก็
พอลูกค้าซื้อเสร็จก็
ต้อง QC ต่อหน้าลูกค้าอีกหนึ่งครั้ง
อ๋อครับผมครับ
ครับผม
โอเคครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ
ครับครับ
บริการสำหรับลูกค้านะครับ
เรียบร้อยแล้วครับลองขี่ได้ครับ
ลองดิ ลองนั่งให้ลุงดูซิเดี๋ยวลุงถ่ายให้ดู
หมดตังค์ไงโอเคไหม
เอาขา ตั้งขึ้นคอยขา
เคยขี่ยังครับผมนี้
เปิดแล้ว
ลองดูครับผมโอเค
อ๋อ
เอาขาตั้งขึ้นก่อน
ไหม ขาตั้งขึ้นลูกครับ
เบาๆนะเบาๆนะ
เบาๆก่อนเดี๋ยวลุงถ่ายตามหลัง โอ้แรงเหมือนกันนะ โอเคเอาวกกลับมาเลย เอาวกกลับมา <laughs> โอเค
ติดยางมาครั้งแล้วใช่ไหม ที่ใส่
อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ
ใช่
เดี๋ยว
จุบลมจะต้องออกทางฝั่งนี้
เราถึงมาอย่างนั้น
โอเคไหมลูกโอเคนะครับผมได้ครับเดี๋ยวพี่ทำใบประกันด้านในครับผมนะครับ
อ๋อนี่ก็มีประกันให้ด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ไกลไปทำใบประกันดู
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะมีใบประกันออกให้ครับผม
อ๋อโอเคครับ
ครับลูกค้าจะได้มั่นใจได้เวลามีปัญหาอะไรเอาใบประกันมาดูกันอะไรประมาณนั้นครับ
อ๋อครับผมครับอันนี้ก็คือ ดูแลการขายยาวๆกันไปเลยนะครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับผมเพื่อนๆ ใครสนใจก็ติดต่อร้านนี้ได้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นสกูตเตอร์นะครับผม
ปล่อยพี่ไปไม่ได้แล้วล่ะ
โอเคนะครับขอบคุณครับผม